สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนากรมงคลพนิชกุลเลขที่สิบเอ็ด
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิการเสนเลขที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติพรแซ่เอี้ยวเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนางสาวธิดาชัยสิริเลขที่สิบแปด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิตา ณะเตียเลขที่ยี่สิบสามค่ะ
วันนี้เรามาอธิบายเรื่องระบบสืบพันธุ์ reproductive system มีทั้งหมด สอง เพศดังนี้ค่ะ
Male reproductive system หนึ่ง Prostate gland Prostate gland เป็นต่อมลูกหมาก เป็นต่อมลูกหมากที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะล้อมรอบด้วยท่อปัสสาวะ มีหน้าที่สร้างของเหลวที่เป็นส่วนของประกอบของอสุจิ สอง Epididymis Epididymis เป็นหลอดเก็บอสุจิ เป็นท่อขนาดเล็กที่อยู่ด้านหลังของลูกอัณฑะมีหน้าที่เก็บ และพักอสุจิที่สร้างจากอัณฑะให้อสุจิ เติบโตและพัฒนาต่อที่การเคลื่อนไหว Seminal vesicle เป็นถุงน้ำเชื้อ เป็นต่อมที่อยู่หลังกระเพาะปัสสาวะมีหน้าที่สร้างและหล่อเลี้ยงอสุจิ ช่วยให้อสุจิเคลื่อนที่และมีพลังงาน Penis องคชาตใช้ในการสืบพันธุ์โดยส่งอสุจิ เข้าสู่ร่างกายของเพศหญิง Testis อัณฑะสร้างอสุจิและผลิตฮอร์โมนเพศชาย Vas deferens หลอดน้ำอสุจิ เชื่อมระหว่างลูกอัณฑะกับท่อปัสสาวะ มีหน้าที่ลำเลียงอสุจิ จากลูกอัณฑะไปในท่อปัสสาวะ เพื่อเตรียมหลั่ง Scrotum ถุงอัณฑะ หุ้มและป้องกันลูกอัณฑะครอบคลุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการเลี้ยงอสุจิ Cowper gland ต่อมคาวเปอร์ผลิตของเหลวใสๆใช้หล่อลื่นท่อปัสสาวะก่อนการหลั่งอสุจิ เป็นต่อมเล็กๆที่อยู่บริเวณฐานของอวัยวะเพศชาย
นิวเคลียส เก็บและถ่ายทอดสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ไปยังไข่เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิต ส่วนหางหรือ tail ช่วยให้อสุจิเคลื่อนที่ไปยังเซลล์ไข่ลักษณะเรียวยาว ส่วนกลางของอสุจิหรือ midpiece มีหน้าที่สร้างพลังงานให้หางเคลื่อนไหว มีลักษณะเป็นทรงกระบอก มีไมโทคอนเดรีย อยู่บริเวณหัวของอสุจิ อะโครโซม มีหน้าที่สร้างเอนไซม์เพื่อช่วยย่อยเปลือกไข่ ทำให้อสุจิสามารถเจาะไปผสมกับไข่ได้ Neck หรือคอ เชื่อมส่วนหัวกับส่วนกลาง ช่วยส่งพลังงานจากไมโทคอนเดรียไปหาง หัวอสุจิหรือ head บรรจุสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ มีเอนไซม์ช่วยในการเจาะเข้าเซลล์ไข่
เพศหญิง Female reproductive system มี oviduct หรือว่าท่อนำไข่ มีหน้าที่ลำเลียงไข่จากรังไข่ไปยังมดลูก และเป็นที่ปฏิสนธิของไข่กับอสุจิ แล้วก็ oviduct คือมีลักษณะเป็นท่อยาวและแคบเชื่อมระหว่างรังไข่กับมดลูก ovary มีลักษณะเป็นก้อนเนื้อรูปไข่ขนาดเล็ก อยู่ข้างละข้างของมดลูก ovary อันนี้นะคะคือเป็นคือเป็นรังไข่ของการสร้างไข่และผลิตฮอร์โมนเพศหญิงเช่น เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน
Uterus หรือมดลูก มีหน้าที่เป็นที่ฝังตัวและเจริญเติบโตของตัวอ่อนจนคลอด วาจาน่าหรือช่องคลอดมีหน้าที่เป็นทางผ่านของเลือดประจำเดือนและอสุจิและเป็นช่องทางของคลอดทารก Plasma membrane หรือเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ควบคุมการเข้าออกของสารและปกป้องเซลล์
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น cervix ปากมดลูก มีหน้าที่ป้องกันเชื้อโรคสู่เข้าสู่มดลูกและเปิดขยายเพื่อให้ทารกคลอดออกมา ต่อไปนะคะเป็น ovum ที่แปลว่าไข่ เป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง แล้วก็สำหรับผสมพันธุ์กับอสุจิเพื่อปฏิสนธิสามไมโทคอนเดรีย เป็นออร์แกเนลที่ผลิตพลังงานให้แก่เซลล์ มีหน้าที่หลักคือสร้าง เอ ที พี ค่ะ ขอบคุณค่ะ